เพจ Asian SEA Story ได้จัดอันดับประเทศที่มีความร่ำรวยทางวัฒนธรรมมากที่สุดของโลกตามลำดับต่างๆนะครับ โดยอ้างอิงจาก โดยจะอ้างอิงจากประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรม ความเก่าแก่ culture วัฒนธรรมของประเทศต่างๆ ที่มีมาอย่างยาวนานนะครับ โดยเป็นการจัดอันดับความร่ำรวยของวัฒนธรรมในแต่ละประเทศที่มีอารยธรรมที่ยาวนานและเก่าแก่ และคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับ อันดับที่ 1 คือประเทศอินเดียนะครับผม อันดับที่ 2 คือประเทศญี่ปุ่น อันดับที่ 3 คือประเทศไทยของเรานะครับ อันดับที่ 4 นั้นคือประเทศจีน อันดับที่ 9 คือประเทศมาเลเซีย และอันดับที่ 10 คือประเทศฟิลิปปินส์นะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะครับผม โดยข้อมูลทางเพจสำหรับคลิปนี้ก็อ้างอิงมาจากเพจ Asian SEA Story นะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ครับผมสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ